เอาละครับผมนะมาอยู่กับ Battle Royale BattleGround Royale <laughs> นะท่านผู้ชมครับนั่นก็เกมนี้เลยนะเกมใหม่ของค่าย PG นะท่านผู้ชมครับนะมาเดี๋ยวขอดูกันหน่อยนะสำหรับคลิปนี้นะ ไม่รู้ว่าเกมนี้เป็นยังไงนะท่านผู้ชมครับนะ bet 30เอ้ย bet 30 รอบมันไปก่อนเลยดีกว่ากับ bet 10 บาทนะท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวดูกันนะ scatter นะไม่รู้ว่าหน้าตาของตัวเกมคูณเข้าไปจะเป็นไงนะเดี๋ยวต้องรอชมกันนะท่านผู้ชมครับ แต่ตอนนี้ขอดูกันหน่อยสำหรับเกมนี้มี feature ที่แปลกอยู่ตรงกลางนะท่านผู้ชมครับนะสำหรับ feature แล้วเปลี่ยนสัญลักษณ์ให้กลายเป็น Y นะท่านผู้ชมน่าสนใจเหมือนกันเกมนี้ รอดูกันเลยครับ มีมาแน่นอนนะเดี๋ยวขอดูกันก่อน มาแล้วนี่คือ feature นะครับผมนะ feature เป็นกล่องพยาบาลวะโธ่ ห่วยเหอะ feature เป็นกล่องพยาบาลวะมาแล้วได้เป็นสัญลักษณ์อะไรกล่องพยาบาลอีกแล้ว โธ่ กล่องพยาบาลไม่อยู่แถวแรกวะคือถ้าได้แถวแรกเรื่อยๆนะท่านผู้ชมครับนะดีมาก แจ่มจัดๆเลย โอเค ไป โถ ต้องได้สัญลักษณ์ Y ว่ะไม่งั้นไม่รอดว่ะท่านผู้ชมครับ bet 20แล้วกันนะท่านผู้ชม50 รอบไปดูกันหน่อย ทุน 3,000 นะท่านผู้ชมครับนะ 3,100 3,200 มาแล้ว เฮ้ยได้กล่องว่ะสวย ต่อได้ครับ ไปต่อไม่ได้แล้วโอ้โหได้เท่านี้เองว่ะคูณ3เองว่ะท่านผู้ชม45 บาทว่ะ มันไหลดีอยู่นะถ้าได้คูณเยอะๆนะท่านผู้ชม อย่างน้อยต้องคูณขึ้นประมาณสัก90ป่ะ ไม่รู้ว่าสามารถขึ้นได้ถึง20ได้หรือเปล่านะต้องรอชมกัน โอเค scatter ว่ะมาแล้ว feature ได้กล่องว่ะว้าวแจม ไหลไปก่อนโอ้โหเยอะไม่มีตัวเชื่อมมาเลยว่ะแถว2แถว1ไม่มีเลยครับนะ โอเคดูกันไปนะท่านผู้ชมกล่องมาผู้หญิงมา นึกสภาพถ้ามันเปลี่ยนถ้าเราได้ feature ตัว Y ใช่ปะแล้วแม่งเปลี่ยนเราทั้ง5แถวอะท่านผู้ชม เงยบึ้มบึ้มไป โอ้โหดูนึกสภาพนี่ นึกสภาพถ้าตัวคูณแม่งขึ้นเรื่อยๆนะ นี่ขนาดแค่คูณ4นะ98อย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมครับ เอ้ย เค แถว2ไม่ได้วะปืนก็ขาดนะเมื่อกี้ โอเคโอ้โห53 บาทเลยว่ะเย็ดเค feature ต้องรอ feature มาว่ะท่านผู้ชมครับนะเกมเนี้ย ต้องรอ feature มาว่ะเดี๋ยวลอง bet 30ดิ50 รอบไป มา50 รอบ bet 30ก็ประมาณ 1,800 นะท่านผู้ชมครับนะ ว้าวเฮ้ยปืนได้ว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้นัก จะบอกไงเดี๋ยวมันถือหมัดว่ะมันจับหมัดว่ะ ว้าวอีกแก ได้ feature มาแต่ว้าวตลอดเลยว่ะ ปืนแถว3โอ้โหสวยจัด เฮ้ย240ว่ะท่านผู้ชมเหี้ย240รัวๆเฮ้ย ได้มา658นะท่านผู้ชม3 ดาวว่ะ big win ครับนะ ดูไปนะดูไป เหี้ยเจ๋งเหมือนกันเจ๋งเหมือนกัน ก็เอาดีครับ Battle Royale Royale Battleground โอ้เกมเหี้ยแม่งสไตล์แม่งก๊อปมาชัดๆเลยว่ะเหี้ยแต่แม่งเอามาทำเป็น โหมดสล็อต <laughs> โห เหลือ20หมุนยังหวะท่านผู้ชมครับนะยังว่าวอยู่นะ จังหวะ big win โอ้โห scatter สัตว์ ขาด1ตัวนะเกมนี้ ขาด1ตัวตลอดเลย9มา ไม่ได้ครับ โอ้ scatter เรา มาแล้วท่านผู้ชม8หมุนว่ะแล้วดูกันครับ bet 30ว่ะ8หมุน ได้อะไรเอ่ย อย่าบอกนะ ล็อกเรื่อยๆแบบนี้ละแจ่มเลย โอ้ยคูณ3ว่ะท่านผู้ชมไหลต่อได้ แจม แจมเค คูณ5แล้วท่านผู้ชมครับ จังหวะนี้ต้องรอไหลว่ะ โหไม่ไหลครับไหลแค่1วะ กล่องพยาบาลมา โธ่ กล่องพยาบาลเฮีย เอาล่ะเอาล่ะครับดูหน่อยเหลือ3หมุน สวย ไป เคแถวโอ้โหสัตว์เอ้ยคุณได้คูณ9เองว่ะท่านผู้ชมครับ น้อยมา ว้าวไอสัตว์ไม้นี้ว้าวอ่ะ ได้ไหมปืนว่ะ ปืนว่ะ891นะท่านผู้ชม เค โอเคเลยครับ สวยจัด mega win ครับนะ1,176 บาท ไม้สุดท้ายครับผู้หญิงว่ะ สวย ไหลต่อได้ไหมสวยครับ ไปต่อได้นั่นแหละโหจบแล้วไอ้เหี้ย ได้มา220โอ้โห ธรรมดาที่ไหนเล่าไอ้เหี้ย8 free spin นะท่านผู้ชมครับ total win ได้มา 2,000 บาทว่ะ เค ไหลกันต่อแล้วกันนะ ต่ำกว่า 4,000 พอแล้วไอ้เหี้ย ได้มา1,000ว่ะท่านผู้ชม ขอ 5,000 ได้ไหม โลภอีกแล้ว โอ๊ยกล่องพยาบาลสวย ขอต่อ สวย กล่องพยาบาล นั่นแหละ กล่องพยาบาลมาต่อครับคูณ5แล้วท่านผู้ชมโหไหลยาวๆครับ ไหลยาวๆแล้วแบบนี้ แบบนี้ดิคูณ9แล้วท่านผู้ชม ไหลต่อ สวย โอ้โห พอครับนะได้มา 5,000 ว่ะท่านผู้ชม mega win อีกรอบนึงว่ะคูณ11ว่ะ เหี้ยของจริงจัด เอาว่าสำหรับ BattleGround Royale นะผมจะพูดอย่างนี้ดีกว่านะท่านผู้ชมครับนะเอาเป็นว่ายังไงเกมนี้ฝากกันด้วยกันนะเป็นเกมค่ายใหม่ PG นะโอ้ Total Win เป็นเหี้ย AK ทองด้วยโคตรเท่เอาว่ายังไงเจอกันนะท่านผู้ชมครับนะกับคลิปนี้ยังไงฝากกันด้วยแล้วกันนะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะท่านผู้ชมครับนะแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับ PG บ๊ายบายครับผมท่านผู้ชมเจอกันครับ